ไอ้ตอนที่แบบเขาให้ไปดูเครื่องแล้วแบบพอเปิดเบาะเข้าไปดูแบบชีวิตกูแขวนอยู่กับแค่ลวดไม่กี่เส้นเองเหรอวะ
รู้เส้นเดียว
เอาจริงๆตอนนั้นก็คิดเลยว่ากูจะตายไหม <laughs> คือเขาเรียกว่าเก้าอี้โง่ฮะ
เราจะมีเหงื่อออกเราจะเรียกว่าเหงื่อโง่ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเทปแรกนะของรายการชื่อ Turn Talk นะครับ
Turn Talk
Turn Talk Turn Talk Turn Talk ที่เพิ่งตั้งเมื่อกี้นี้ <laughs> เราจะพาไปคุยกับคนในวงการการบินนะครับทั้งสจ๊วตแอร์นักบินกัปตันช่างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่
คือทุกฝ่ายเลยใช่ไหมพี่
ใช่ที่ผมหาเขาเจอแล้วผมชวนเขามาได้ <laughs> ชวนเขามาคุยด้วยได้นะครับวันนี้เราก็เปิดตัวคนแรกด้วยน้องโจ้
<laughs> สวัสดีครับ
copilot สุดหล่อเซเลบของเรานะครับ
นักบินพุฒิพงศ์คงรอดครับ บินสามสามศูนย์สามศูนย์กับพี่เทิน
อ่า ครับผม
ครับผม
เริ่มจากอย่างนี้ก็ดีกว่า เป็นยังไงมายังไงถึงมาเป็นนักบินจบที่ไหนทำอะไรเรียนอะไรอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ บอกก่อนว่าเออผมจบวิศวะจุฬาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ จบทั้งปริญญาตรีทั้งปริญญาโทเลย แต่ว่า
อ๋อที่ที่จุฬาหมดเลย
ใช่ที่จุฬาหมดเลย ต่อเนื่องยาวเรียนมาหกปี ไม่ได้ใช้เลยเพราะมาเป็นนักบินทันที <laughs> ไม่ได้ทำงานอะไรเลย
เขาจบแล้วก็เข้าเป็นนักบินเลย
ใช่ครับ แต่คือต้องบอกก่อนว่าคือผมไม่ได้เป็นคนที่อยากเป็นนักบินแบบไม่ได้มีความฝันอยากเป็นนักบินแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่จุดเปลี่ยนอ่ะคือมันเหมือนกับว่าการเรียนวิศวะมาของผมอ่ะมันไม่ได้รู้สึกสนุกเหมือนอย่างที่เราคิด ตอนนั้นก็เลยอยากจะเบนเข็มละอยากจะหาอะไรอย่างอื่นทำ
อ๋อเดี๋ยวก่อนขอขั้นก่อนใครใครที่คุ้นคุ้นหน้าน้องเขานะครับจะเห็นได้ในโรงหนัง
ก็เคย <laughs> ไปปีนเสาอยู่
จะสร้างแนวร่วมการอนุรักษ์นกเงือกไว้เพื่อทุกคน
มันมาแล้วมันไปไวมาก
มันไปไว โอเคเอาต่อต่อ
ก็คือจะมีงานงานแสดงงานอะไรพวกนี้ก่อนหน้านั้นด้วยคือตอนช่วงเรียนโทอ่ะมันเวลาเยอะ
แสดง
ก็พอดีว่ามันมี Open House คือมีรถโชว์ของที่การบินไทยเนี่ยแหละที่เขารับ Student Pilot นะครับมาเปิดรับ
อือหือ
เราก็
ก็เดี๋ยวอธิบายนิดนึงก็คือการบินไทยเขาจะมีช่วงนั้นนะครับเขาจะมีโรดโชว์ไปตามมหาวิทยาลัยเพื่อเพื่อบอกว่าเหมือนก็เชิญชวนน้องๆที่กำลังจะจบปริญญาตรีอ่ะให้มาสมัครเรียนแล้วก็การบินไทยก็จะส่งไปเรียนที่โรงเรียนการบิน
ใช่ ครับคือแบบ
ณตอนนั้นนะครับ
คือแบบขอแค่จบตรีไม่ต้องมีประสบการณ์เราคุณสอบผ่านทุกอย่างเราจับคุณส่งเรียนเลยอะไรเงี้ย
ส่งเรียนเลย
นั่นแหละก็คือพอเราไปเจอรถโชว์แล้วด้วยความที่ผมเองมีลูกพี่ลูกน้องเป็นนักบินอยู่แล้วอยู่ตองเจ็ดนะครับตอนนี้เขาก็แบบว่าเออ
อืม อืมอืมอืม
ทำอาชีพนี้อยู่แล้วก็เออน่าสนใจลองเจริญรอยตามดูอะไรอย่างนี้ ก็เลยอ่ะสมัครสอบเข้าไป
ทีเดียวได้เลย
ทีเดียวได้เลยไม่แต่ต้องบอกก่อนว่า คืออย่างที่เราเรารู้ๆกันเนอะอาชีพนักบินอ่ะคือเขาไม่ได้เอาคนที่เก่ง
อ่าใช
เวอร์เขาไม่ได้เอาคนที่เก่งที่สุดเขาเอาคนที่เหมาะสมไม่ว่าเป็นเรื่องของ
่ถูก
ลักษณะนิสัยความถนัดทุกอย่างกระบวนการคิดอะไรทุกอย่างเนี้ยคือแบบใครที่มีพวกเนี้ยเหมาะสมกับการเป็นนักบินเขาก็รับ
วิธีการคิดเนาะทัศนคติอะไร ใช่
ทีเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าการสอบของการบินไทยมีเจ็ดขั้นตอนนะเจ็ดขั้นตอนแบบว่าเป็น step step ตั้งแต่แบบสัมภาษณ์ทำข้อสอบ ข้อเขียนตรวจร่างกายสอบจิตวิทยาอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่
ซึ่งบอกเลยว่าตลอดทุกขั้นตอนมา ที่ผมสอบอ่ะมันมีความรู้สึกว่า มันใช่อ่ะ
เหมือนกับใช่ตรงกับตัวเราอย่างเงี้ยเหรอ
มันเออมันมันมีความรู้สึกว่า เราไม่ต้องพยายามเยอะ
อืม
เราไป เรียนนิดหน่อยข้อสนิมนิดนึงให้พี่ชายมาช่วยติวให้นิดนึง แต่เหมือนกับว่าเราไม่ต้องแบบไม่ต้องพยายามเค้นมันมากอะแต่เราสามารถที่ไปได้เรื่อย
คือที่น้องโจ้บอกเนี่ยเนื่องจากว่าตอนสอบอะครับเขาจะมีการวัดทฤษฎีก่อนนะทฤษฎีก็คือเลขฟิสิกส์ภาษาอังกฤษธรรมดาก็คือสอบข้อเขียนธรรมดานะครับหลังจากนั้นก็ส่งไปตรวจสุขภาพถ้าคุณผ่านการตรวจสุขภาพแล้วเนี่ยก็จะมีกระบวนการตามมาเช่นสอบเรื่องทัศนคติ
ๆอืม ครับ
attitude test เนาะ
อืม
attitude test แล้วก็สอบกับ professor เมืองนอกที่เป็นศาสตราจารย์ที่เขาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะอ่ะ
คือแบบด้านจิตวิทยาการบินโดยตรง
ด้านจิตวิทยาใช่เฉพาะของการบินไทยเนี่ยต้องผ่าน professor เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเป็นนักบินหรือเป็นกัปตันได้อะไรเงี้ยครับ พวกนี้เขาก็จะวัดความถนัดของเรา มันก็จะมีข้อสอบไปเรื่อยๆนะ มีทั้งเป็น paper มีทั้ง
ใช่ครับ
คลาสสิกสุดก็คือข้อสอบเดินจุดเขาจะมีเส้นมา แล้วก็มีจุดบนเส้น วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสลับกันไปแล้วเขาจะสั่งว่ามือขวาเดินตามสามเหลี่ยมนะ มือซ้ายเดินสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็เดินตอกแตกตอกแตกตามจังหวะที่เขาเคาะด้วยนะ
เขาก็จะ ขอจังหวะให้ด้วยเขาจะเคาะจังหวะนะ
เออเขาไม่มีเคาะเร็วมีเคาะช้า
เออผิดจังหวะก็ไม่ได้
แล้วเขาก็ถามเราคุยไปเรื่อยๆอ่ะชวนให้เราถามนู่นถามนี่สะกดตัวหนังสือภาษาอังกฤษก็คือหูฟัง หูฟังหัวคิดตาก็ต้องมองแล้วต้องคิดให้มันเร็วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกกันเรียกว่าเป็นการวัดแบบว่า multitasking
ถูก
ในให้เราทำอะไรหลายๆอย่าง
ใช่
มันเป็นการ ลำดับงานของเรา ในช่วงเวลาแบบเล็กๆสั้นๆเนี่ยแต่แบบว่าเราแบบ
อืม
โอเคตอนนี้งานเราคือเดินพอมาอีกงานเราคือคิดแบบมันเป็นการแบบลำดับงาน
อ่า ใช่
มากกว่า
จริงๆแล้ว คนเรามันไม่ได้สามารถทำสองอย่างพร้อมกันได้นะแต่ที่เราฝึกกันคือทำยังไงให้เราสลับ
ใช่ครับถูก
channel ในการคิด
ถูกต้อง
ได้เร็วขึ้นแล้วก็ถูกต้องแม่นยำ
ถูกต้องซึ่งถ้าใครอยากเป็นนักบินอ่ะฝึกตรงนี้เยอะๆถามว่าคุณสมบัตินักบินที่สำคัญคืออะไรผมว่าพูดเลยอย่างหนึ่งคือการเตรียมตัว
นะครับ ต่อ ถูกครับ
การเตรียมตัวว่าอย่างถ้าเรางานอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยเราไม่เคยทำเราทำไม่เป็นแต่ถ้าเราฝึกมาดีเตรียมตัวมาดียังไงมันก็ได้
สอบเสร็จผ่านเข้ามา
ผ่านเข้ามาเขาก็จะเรียกไปฝึก
โจ้ไปเรียนที่ไหนนะ
ที่นครพนมพี่
อ๋อโรงเรียนการบินนครพนม
ชิลมากเลยแต่ว่ามันจะมีพวกความน่ากลัวอย่างหนึ่งคือแบบช่วงหน้าหนาวมันจะหมอกเยอะ
อ๋อใช่
มันจะมีหมอกมันจะหมอกเข้ามาเยอะแล้วมีวันหนึ่งที่เป็นช่วงที่ผมแบบบินโซโล่ โอ้โห ออกไปกับเพื่อนสามคนคนละลำนะคือแบบบินโซโล่ไปขอนแก่น
บินบินโซโล่คือนักบินแต่ละคนเขาจะเอาเครื่องบินขึ้นไปบินคนเดียวนะครับไม่มีครูปกติตอนฝึกตอนแรกเนี่ยเราจะไปแล้วก็มีครูนั่งข้างๆเราแต่หลังจากผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งมันจะมีการบินเดี่ยวก็คือเราขึ้นไปคนเดียว
มันจะเขาจะเริ่มให้เราจาก first solo ก่อนคือแบบว่าอ่ะเอาคือบินขึ้นแล้วก็วนกลับมาลงให้ได้แบบตัวคนเดียวไม่มีครูนั่งด้วย
อ่า ใช่อันนั้นคือครั้งแรก
โคตรตื่นเต้น
ถูกถูก
<laughs> เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ชีวิต
มันเป็นจังหวะชีวิตของทุกคนที่รู้ว่า ชีวิตอยู่ในมือเนาะ
มันคือ เออชีวิตอยู่ในมือเราจริงๆนะคือแบบกูจะตายกูจะรอดเนี่ยก็คือแบบ
พลาดก็ตายนะ
ตัวกูนี่แหละ
ใช่ ใช่
กลับมาที่โซโล่ตอนนั้นครับหมอกลง
อ่ะ
โหยน่ากลัวมากพี่บินไปขอนแก่นแล้วขอนแก่นคือหมอกลงจัดจริงๆแล้วคือ
บินจากนครพนมไปลงขอนแก่น
ใช่ครับ
ไปสามลำพร้อมกัน
ไปกันสามลำแล้วคือมองไม่เห็นสนามบิน
อ่าฮะ
แล้วตอนนั้นยังไม่มี ไอ เอฟ อาร์ ไงคือแบบ instrument อะไรกูก็พึ่งไม่ได้อุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรพึ่งไม่ได้คือแบบ วี เอฟ อาร์ คือแบบใช้ตามองอย่างเดียวแล้วมองไม่เห็นรันเวย์
คำว่า วี เอฟ อาร์ คือหมายถึงว่าปกติถ้าเราบินใหม่ๆอะครับหรือว่าเป็นเครื่องบินเล็กอะ อุปกรณ์ในการช่วยบินมันจะน้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะบินแบบที่เราต้องมองเห็น มองเห็นพื้นมองเห็นสนามบินมองเห็นภูเขามองเห็นอะไรแล้วเราก็จะบินตาม
สนามบิน
เขาใช้คำว่าอะไร landmark ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตามตามเช่นสมมติเราต้องบินไปหาตึกเส้นนี้หลังจากนั้นต้องเลี้ยวไปหาเขาลูกนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องบินตามไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆต้องก่อนจะลงสนามก็ต้องเห็นสนามบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า
อืม ซึ่งตอนนั้นไม่เห็นครับเอาจริงๆตอนนั้นก็คิดเลยว่ากูจะตายไหม <laughs> ก็คือคุยกับหอเรื่อยๆก็อ่ะตอนนี้เราอยู่
อ่า
position นี้แล้วให้หอแบบ
หอเขาจะมีเรดาร์จับเราอยู่
แบบ vector เรดาร์ vector เราอย่างเดียวเลยจับจนเราแบบว่าพอมาถึงตรงจุดหนึ่งแบบโอเคผมเห็นแล้ว
ใช่
<laughs> ขอบคุณมากแล้วก็ลงได้
ก็หอพาเข้ามาเรื่อยๆนะครับเขาจะบอกทิศทางเราให้เราเข้ามาแล้วก็เขาก็จะพาเราเข้ามาให้ใกล้สนามที่สุดเพื่อที่ให้จะให้เราเห็นสนามบินแล้วเราก็ลงต่อไปอ่ะหลังจากนั้นก็
อ่า
เข้ามาการบินไทยเนาะ
ใช่ครับ
เข้าการบินไทยตอนเข้ามายังไงครับเลือก train ที่ไหนยังไงปะตอนนั้นเลือกยังไง
คือต้องบอกก่อนว่าด้วยการที่ไปนครพนมเนี่ยที่นครพนมเขามีซิม Airbus สามสองศูนย์แต่เป็น Fixed Base
อ่า อ่าฮะ fixed base คือซิมมันไม่ขยับนะครับมันเป็นมันเป็นห้องห้องนักบินห้อง cockpit เฉยๆแต่มีอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนของจริง
ผมก็เลย เป็นห้องใช่ครับแต่ก็คือแต่คือแบบว่า cockpit อะไรก็เหมือนจริงทุกอย่างเพียงแต่ว่ามันไม่ขยับ motion มันไม่มีมันไม่มีการเคลื่อนไหว
เออ
เพราะฉะนั้นคนที่ไปฝึกนครพนมก็คือจะได้ฝึกซิมตัวนี้เลยก็เหมือนกับเป็นการไกลๆว่ายังไงคุณก็ต้องบิน Airbus
อ่า โอเค
เพราะฉะนั้นพอตอนเข้าบริษัทมายังไงก็ต้องส่งไป Airbus ก็เลยไปลงที่ Airbus สามสามศูนย์ ตอนนั้นนะครับ ก็นั่นแหละก็เข้าไปเริ่มเรียน ground เรียน transition จากเครื่องเล็กขึ้นไปเป็นเครื่องใหญ่ละมีระบบ system อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาจากเครื่องเล็กที่แบบบินแล้วก็แบบแค่เป็นลวดเคเบิลสลิงไปต่อกับพวก
หูซะน่าเกลียดจะเป็นลวด
อุปกรณ์ควบคุม ไม่แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงพี่เพิร์นคือแบบไอ้ตอนที่แบบเขาให้ไปดูเครื่องแล้วแบบพอเปิดเบาะเข้าไปดูแบบชีวิตกูแขวนอยู่กับแค่ลวดไม่กี่เส้นเองเหรอวะ
<laughs> ลวดเส้นเดียว เออ เครื่องบินเล็กจะเป็นอย่างนี้เครื่องบินเล็กจะเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะมันก็
ไม่ไม่แต่มันมีความปลอดภัยครับแต่แบบว่าเวลาเราเห็นครั้งแรกแล้วแบบว่า
เออมันก็แข็งแรง
ลวดหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นโยงมาอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ก็คือโยงจากอุปกรณ์ที่เราบังคับอะครับที่เราดึงมือลวดมันก็จะดึงปื๊ดไปที่แผนหางหรือว่าก็จะดึงไปที่ปีกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่เป็นสายตรงเป็นสายตรงแต่พอมาเป็นเครื่องใหญ่มันก็ไม่ใช่ระบบเงินแล้วงานมันก็แบบมีแบบระบบ
ใส่ตรง
safety มากขึ้นจากลวดเขาก็เอาออกละ เป็นแบบสายไฟไปขับมอเตอร์แทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
เป็นไฟฟ้า ใช่
มีความแตกต่างซึ่งตรงเนี้ยต้องเรียนอีกเยอะ พอควรเหมือนกันกว่าเราจะเข้าใจใช่ครับ
ใช่ หกเดือนเนาะเข้ามาเข้ามาบริษัทการบินไทยตอนนั้นก็เรียน ground school เนี่ยครับทฤษฎีทั้งหมดระบบระบบทั้งหมดของเครื่องเนี่ยประมาณสักหกเดือนก่อนที่เราจะได้เริ่มเข้าไปฝึกในเครื่อง simulator
ใช่ พอเรียนเสร็จปั๊บก็เข้าไปฝึกในซิมต่อเรียนรู้วิธีการทำงานของนักบินก่อนว่าแบบทำอย่างงู้นอย่างนี้ถึงจังหวะตรงนี้ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก่อนไปเข้าตัวซิมจริง
หลังจากนั้นก็ขึ้น
แล้วก็ขึ้น
รูท train
ซึ่งจะเป็นมี school flight ก่อนคือเอาเครื่องเปล่าไปบินเล่น
อ่าใช่ school flight school flight ก็คือเอา ก็จะมีครูนะครับก็ไปกับนักเรียนที่จะเริ่มฝึกบินกับเครื่องจริงแล้วเนี่ยเอาเครื่องขึ้นไปบินสำหรับขึ้นลงสนามอย่างเดียว นะครับก็เครื่องบินเครื่องจริงของเราเนี่ยแหละบินขึ้นไปวนแล้วก็ขึ้นลงสนามฝึกขึ้นลงสนามอย่างเงี้ย
ก็คือ ใช่ ก็คือบินแบบ touch and go ก็คือแบบแหละลงมาแล้วพอล้อล้อแตะรันเวย์ปั๊บก็ดัน
ไม่จอด
เร่งคันเร่งเข้าไปใหม่แล้วก็ take off ต่ออะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ
ก็แนวบินวนกันไปประมาณคนละสามสี่รอบ ตื่นเต้นมากเป็น flight ที่แบบโห
จับเครื่องใหญ่ครั้งแรกนะตอนนั้น
กูมาจับเครื่องใหญ่แล้ว
ใช
แบบว่า
่
แล้วถ้าเอาจริงๆคือตอนนั้นด้วยความที่ยังเป็นเด็กใหม่มันก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรจริงๆเลยหลุดนู่นหลุดนี่ทำอะไรไม่ได้อะไร
เป็นทุกคน ทั้งหมดที่ฝึกมาเข้าซิมมาเรียนหนังสือลืมหมดครับตอนนั้น
คือเขาเรียกว่าเก้าอี้โง่ฮะ
<laughs> นางโง่
พอพอพอมานั่งแบบเก้าอี้นักบินฝั่งขวาเนี่ยพอกูมานั่งปั๊บเป็น trainee ใหม่ๆปั๊บ ความรู้หายหมด <laughs> กูต้องทำอะไรวะ
ๆทุกอย่างเราจะโง่ขึ้นมาทันทีนะครับ
คือแบบเป็นเก้าอี้โง่จริงๆดูดความรู้ไปหมดเลย
เราจะมีเหงื่อออกเราจะเรียกว่าเหงื่อโง่ <laughs> เหงื่อจะไหลออกมา
แต่ก็สนุกดีครับไม่แล้ว
เออ
school flight นี่คือแบบโอเคเนาะเราก็ยังแบบว่าไม่ได้มีผู้โดยสารนะกูจะลงแรงลงอะไรก็ยังแบบพอยังพอได้อยู่อะไรอย่างนี้แต่
ใช่ ใช่ มีแค่เพื่อนข้างหลังที่จะอ้วกหรือไม่อ้วก <laughs> ข้างหลังเราแค่นั้น
เออแบบ
อ่ะแล้วก็เข้ามาบิน
นั่นแหละพอ school flight เสร็จก็จะเริ่มมาเป็น route train route train นี่คือไปบินของจริงละมีผู้โดยสารจริงรับส่งผู้โดยสารจริงบน
แต่ไปกับครูนะครับไปกับกัปตันที่เป็นครู
บนเส้นทางของที่การบินไทยบินจริงๆ flight แรกผมไปพม่า ไปยางกอนคือบอกได้เลยว่าไอ้ flight แรกที่ผมเริ่มบินนะถือว่าเป็น flight ที่ประทับใจนะเพราะว่ารู้สึกทุกอย่างมันโอเคมากๆหลังจากนั้นมาก็แบบเริ่มหนักหน่วงละ ผมจะบอกว่าผมอ่ะโดน divert ตั้งแต่ประมาณ flight ที่สาม
Divert คือเราจะไปลงสนามบินหนึ่งสมมุติเราจะกลับมาจะลงกรุงเทพแต่มีเหตุให้เครื่องลงไม่ได้นะครับก็ต้องไปบินไปลงที่สนามบินสำรองที่อื่นตอนนั้นที่ไหน
ตอนนั้นตอนนั้นไปลัมเปอร์ครับไปกัวลาลัมเปอร์ไปค้างไปค้าง แล้วก็แต่ว่าลัมเปอร์แบบโอ้โหตอน forecast นี่แบบอากาศดีมากไปถึงก็นำแบบยับเลยพี่ทุกเครื่องไม่มีใครลงเลยไปกันหมดผมก็แบบว่าเอาละ ครูตัดสินใจละ divert ไปสิงคโปร์แล้วกัน
ก็เลยต้องจากจากกัวลาลัมเปอร์ลงไม่ได้ก็เลยต้องบินไปลงที่สิงคโปร์แทน
ก็เลยต้องมาอยู่ที่สิงคโปร์นะครับเพื่อแบบไปรอให้ฝนหายก่อนแล้วค่อย
นะครับ
take off จากสิงคโปร์กลับมาที่ลัมเปอร์
กลับมา
ทีหนึ่งนะครับ เป็น flight ที่เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่คิดว่าประสบการณ์แบบนี้จะมาไวขนาดนี้
และอย่าเจอเลย
บางคนบินมาตลอดชีวิตไม่เคย divert นะครับ ไอ้นี่แบบว่า flight ที่สามกู divert แล้ว <laughs> อะไรวะ
อย่างหนึ่งที่ต้องทำนะครับ ตอน train นอกจากการเตรียมตัวที่ดีแล้วทำบุญเยอะๆทำบุญอ่ะหลังจากนั้นก็เริ่มบินสามสามศูนย์เนาะ
ทำบุญจริงๆจริงๆพูดเลย ใช่
อยู่สามสามศูนย์จนกี่ปีนะถึง train สามห้า
ประมาณสองปีก็ขึ้นมาเป็นที่สามห้าศูนย์
ก็ตอนนี้ก็เลยบินทั้งสามสาม สามห้าอยู่ด้วยกันนะครับ
สนุกเลยครับ
สนุกเลยได้ไปทุกที่เลยครับ รอบโลกที่เป็นโควิด ได้ไปทุกที่เลย
เป็นทุก port ที่ตอนนี้โควิดระบาดอยู่นะ
ทุก port ทุก port ที่เราต้องหยุดบิน ตอนนี้เราถึงมีเวลามานั่งทำอย่างนี้กันนะครับเพราะเราว่างครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ